วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมแน็กแจ็คสไตล์เช่นเคยนะครับ ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นกันอีกแล้วนะครับ โอเค เราจะมาสอนเทคนิคการเล่นกันอีกแล้วนะ เกมนี้นะครับ ได้เป็นไกอากับขี้ใหญ่ครับ เล่นเทลได้ เล่นยอนได้ ได้ตัดเลือดก็คือเล่นได้ทุกอย่างอ่ะบนโลกเนี้ย โอเค ชิ้นนี้กูขออนุญาตนะ <laughs> ชิ้นนี้ขออนุญาตนะครับ ถอยทับให้ไวครับ เกมนี้ ถอย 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 ถอยครับ ถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับ ตอนนี้ ขออนุญาตถอยไปตั้งหลักแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้แต่ละเกมแม่งเล่นยากจริงนะ อืม โอเค อืม โอ้ อะไรวะเนี่ย ขี้ใหญ่ไกอา ขี้ใหญ่ไกอา ขี้ใหญ่ไกอาโล่ขาว อืม เอาไงดีวะ สองจิตสองใจ เดี๋ยวนี้เวลาเห็น element นี่ เห็น element แล้วห้ามใจตัวเองไม่ได้เลยครับ ตอนนี้ เวลาเห็น element แม่งอยากจะเล่นตลอดอะนะตอนนี้นะ เอ้ ให้พ่อมดแม่งรับเลย damage ตอนนี้ คือช่วงนี้ไม่ใช่ว่าผมอยากจะเล่นยอนหรืออะไรมากมายนะ ตัวมันออกยอนผมก็ต้องเล่นมะเข้าใจป่ะทุกคน พอตัวมันออกยอนผมก็จำเป็นที่จะต้องเล่นครับ มันไม่มีทางเลือกอะเพื่อที่ว่าเราจะติดสี่หรือ top หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อือหือ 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 โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจ๊ะยกสิยกชิดจ้วงแทงโอเค ตึ๋ม โอ้โห โอเคครับไม่มีอะไรขายทิ้งเหมือนเดิม รอบนี้ มันไม่มีตัวอะไรมาเสริม damage ผมอะตอนเนี้ย น่าจะขายทุกน่าจะขายทุกบ้านนะน่าจะเหลือบ้านเล่นสู้แค่สองบ้านนะครับ อย่างนี้ชิวๆอยู่แล้วเราอะสบายๆ อืม โอเค โอ้โหอันนี้ไม่ต้องคิดเลย ตานี้ไม่ต้องคิดเลยครับยังไงก็ตัดเลือดก่อนอยู่แล้วครับ ถ้ามีตัดเลือดเนี่ยเราไม่กลัวใครอยู่แล้วครับตอนนี้ขาดแค่โบเคนอย่างเดียวครับโบเคนก็เล่นได้แล้วนะ ได้โบเคนมาเล่นเทลผมว่าตอนนี้เล่นเทลดีอะเนี่ย หาเจอเปล่าเทล รอดูทุกคน ว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ผมฝันหรือเปล่าเกมนี้ โอเค ลูดสวย โหทำดีว่ะตานี้ โอ้โหไม่มีฟอร์ซับหรอวะทำไมไม่ตายวะงง โหไม่ไม่ตายจริงเกมนี้ โหแย่แล้วเลือดเหลือน้อยแล้วรอบนี้ มีแววผมจะแตกเหมือนกันนะเออ แม่งโคตรหยำเลยอะตาเนี้ยโคตรจะหยำอะ โคตรจะหยำจริงๆ โอ้ damage ไม่พอ damage ไม่พอเลยเกมเนี้ยจริงๆ damage ไม่ได้เลยอะ โอ้สู้โอ้โหเหนื่อยเกมนี้ผมเหนื่อยจริงทุกคนมันสู้ใครไม่ได้เลยว่ะอาจจะต้องยอมแพ้สิบรอบแล้วเล่นบีดนะครับ เกมเนี้ยจริงๆ แม่งบ้าจัด โอเคโอเค โอ้โหแล้วมาชนะรอบแปดกูอย่างชอบเนี่ยแหละ เอ็น จี เอส ของแท้ ผมชอบมากเลยว่ะเวลาผมเล่นแล้วแม่งชอบเป็นอย่างเงี้ย ชอบว่ะ แล้วแล้วทุกคนรู้ว่ารอบนี้ผมจะรอดทุกคนรอบรอบนี้ผมรอดไหมผมให้ทาย เนี่ยรอบเนี้ย เอาปะแพ้ รอบรอบรอบที่แปดชนะรอบที่เก้าแพ้แพ้อยู่แล้วครับผมไม่ต้องสืบเลยตาเนี้ย เฮ้ย โอ้โหเย็ดเค เรียบร้อยเลย รอบนี้ ถ้าตูเลนปล่อย skill ก่อนชนะ โอเคครับ ตูเลนปล่อย skill ก่อนผมบอกเลยชนะมาดิ โอ้โหเทลกิกโอ้โหมาแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไม่ต้องตกใจครับทุกคนทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ ของผมหมดแล้วเกมนี้ ไม่ต้องตกใจทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของผมหมดแล้วครับ แต่ผมว่า element element ไม่ น่าเล่นป่าวะก็ถ้าถ้าช้างสองมันก็ยังน่าเล่นอยู่นะเออ เพราะเรามีกิกซี่เรามีตัดเลือดไง อ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู ช่วงนี้แม่งติดเล่นอยู่แล้วด้วยผมอะ อืม อือฮึกิกซี่สองดาวได้เล่นอยู่โล โอ้จบโอเครู้เรื่อง รู้เลยผมรู้เลยว่าต้องเล่นยังไง จริงพอได้โบเคนมาผมรู้ทุกเรื่องเลยตาเนี้ยยกเว้นเรื่องของตัวเองจริงๆ โอ้ผมพอพอเปิดมาเป็นอย่างนี้ผมรู้ทุกเรื่องเลยครับ สุดยอดผมบอกเลยรอบนี้สุดยอดมากจริงๆ เหมือนว่าสตันขวาจะตอบโจทย์กว่านะ โอเคตันโดนเทลเอ้ยตันโดนฟอเรนติโน แต่แม่งไม่รู้สึกว่ะเฮียแม่งมีทอย ไม่แปลกอะที่มันจะไม่รู้สึกตาเนี้ย เนี่ยมาดิ ก็มาดิครับจิกกิ้วไปเนี่ยทุกคน ได้โบกได้เทลเฮียสิ่งที่ผมต้องการมันได้ทุกอย่างผมจะไม่เอาหนึ่งให้เหรอวะเกมเนี้ย โอ้โหซับฟ้าตัดเลือดซับฟ้าตัดเลือดผมขอนะผมขอผมขอไม่ตัดเลือดแล้วกัน รู้สึกว่าต้องการ damage แบบมหาศาลอะเกมเนี้ย โอเค โลโอ้โหไปกันต่อเลยเพื่อนๆไปกันต่อเลยเกมเนี้ย ผมมีตัดเลือดสองอัน สิ่งที่ผมต้องทำคือดึงคาเฟนี่มาแดก <laughs> จริง สิ่งที่ผมต้องทำคือดึงคาเฟนี่มาแดกครับ ตอนเนี้ย มันคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วเว้ยเกมเนี้ย นาคอสโดดมาลามใช่ไหมผมตันตันก่อนทีนึง อ่ะโอเคไม่เป็นไรแม่งแม่งล่อผมแตกไหมรอบนี้โอเคแม่งล่อผมไม่แตก แต่ผมจะล่อแม่งให้แตกเองอะตาเนี้ย โอ้โหแพ้ว่ะเฮ้ยนิดเดียวเองนะเว้ย ไม่ได้ละเฮ้ยเอ้ยไกอาแม่ง ไกอาแม่งต้องอยู่กับกับเทลเหรอวะแต่เทลตายเกิดก็ดีกว่าป่ะเผื่อมัน stun อีกทีนึงไงเทลอะ เออ ไม่มีคนอ๋อมีคนเล่นเมนบ้านหนึ่งบ้าน N N Y K ไม่มีตัดเลือดแต่เล่นเมนหรอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรามียอนอีกตัวหนึ่ง อืม สิ่งที่ต้องทำตานี้คือดึงตัวนี้มากิน และแม่งมีนาคอสเปิดลำหลายบ้านด้วยเกมนี้ แบบนี้กัน ทุกอย่างไม่มีจุดอ่อนเว้ยทุกคน แต่เราจะเป็นจุดบอดเว้ยตอนนี้ไป โอเคสวยงามสวยงามสวยงามถึงจะแพ้ไปตาหนึ่งแต่ไม่เป็นไรทุกคนไหลอยู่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  โอเค let's go จัดไปครับ อืม โอเค หมึก สวยโล ได้ยอน ขาดบาดัมตัวหนึ่ง ขาดบาดัมตัวหนึ่งใช่ไหมยอนสองดาวเอาไหมแน็ก อืม จริงๆก็เป็นของยอนนะ เล่นยอนได้เหมือนกันนะเกมนี้ เอาไงดีแน็ก ซื้อก็ได้ตัวหนึ่ง ผมมองว่ามันไม่ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะเกมเนี้ย อืมแค่นั้นแหละจบ เห็นปะ แค่เราใส่ตัวของให้ถูกตัวแม่งก็โหดจัดแล้วปะ กิกซี่แม่งของแท้ โอเคโลทีนึงโอ้โหได้ย้อนสองดาวว่ะ เอาเรื่องว่ะเกมนี้เอาเรื่องว่ะ แต่ว่าย้อนสองดาวก็ยังไม่ได้การันตีนะว่าจะดี ตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือต้องหาพ่อมดมาเล่นว่ะมันจะได้คอมโบพอดีเลย หนึ่งนะอันนี้นาคอสลำ คือจริงๆนาคอสเปิดลำเนี่ยมันน่ารำคาญเว้ยจริงๆนะนาคอสเปิดลำมันน่ารำคาญที่สุดละ เดี๋ยวผมดูก่อนผมจะเล่นแบบไหนแต่ผมว่าเทลแม่งสตันหลังอ่ะมันกำลังโอเคอยู่เลยมันกำลังเล่นง่ายอยู่ช่วงเนี้ย โอเค อืม ซับฟ้าที่เราไม่ได้หยิบมาใช่ไหมหกบีช โอเคตามนี้ ก็เล่นหกบีชไปก่อนครับ อันนี้ยอนเก็บไว้ ซับฟ้าให้หมึก ใช่ปะ โล่ขาวตายเกิดให้หมึก แค่นี้ก็พอครับหมึกแข็งละ หมึกแข็งละหมึกแข็งละทุกคนหมึกแข็งละ นาคอสมาลำอีกแล้วแต่ว่ารอบนี้ไม่เหมือนเดิมนะ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนเดิมเพราะว่ายอนเทลผม เทลผมเทลผมมีไกอารอบนี้ อ่ามันถึงไม่เหมือนเดิมเห็นไหมคือตอนแรกที่เราโดนลำแล้วแตกอ่ะคือเทลเรามันไม่มีไกอาพอมีไกอาปุ๊บนาคอสลำมันก็ไม่ค่อยเข้าพอไม่ค่อยเข้าเราก็ไม่แตกพอเราไม่แตกแม่งก็แตกแทนไงเออแค่นั้นเอง นาคอสมันก็เลยโดนเรากระเด้งไปเลยนะตาเนี้ย คือนาคอสมันเก่งเว้ยเวลาเปิดลำอ่ะถามว่าถ้าเราไม่มีไกอาอย่างเงี้ยยี่แม่งลำเราแตกได้เลยนะเว้ยทีเดียวอ่ะ อันนี้สร้อยเลือดเคียวขี้ใหญ่อันนี้อาจจะเป็นเคียวก็ได้ครับ โอเคเป็นเคียวอย่างเงี้ยเฟี้ยวเลย เป็นเคียวเฟี้ยวสุดผมบอกไว้เลย ตาเนี้ย ไปกันต่อเลยเกมนี้ เอา เอาเอาใจเกิดไปใส่หมึก ตัดเลือดเอ้าตัดเลือดกิกซี่ผมไปใส่หมึกทำไมอ่ะ นี่ผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะทุกคนเกมเนี้ย ยังไงผมก็ต้องดึงยอนตัวนี้มากินให้ได้อะตัวเนี้ยเห็นปะ โหนี่ขนาดผมตั้งใจดึงเลยนะ เรียบร้อยนาคอแตก เรียบร้อยดีรออะไรอ่ะ ปึ้งเรียบร้อยครับ ผมยิงทีเดียวหายหมดนะจังหวะเนี้ยเทลขี้ใหญ่แม่งเก่งนะเว้ย บางคนชอบคิดว่ามันไม่เก่งเวลามันมีเปิดตันอย่างเงี้ยขี้ใหญ่แม่งจำเป็นเว้ยเพราะว่ามันมีความเร็วโจมตีแล้วเข้าใจปะมันต้องการอาวุธหนักอ่ะ เออต้องการอาวุธหนักตาเนี้ย อืมเจออาวุธหนักที่สองเข้าให้แล้วไหมล่ะ ทับฟ้าโบเคนตัดเลือดอันนี้คือเซตเซตโหดที่สองของผมนะ ดูดิบ้านนี้ไม่ยอมวางตัวดีๆใช่ไหม ดึงหลังนะหลังหักไม่รู้ตัวนะบอกก่อนนะเดี๋ยวหาผมไม่เตือนอีก โหบ้านอื่นแม่งกันหลังโคตรดีเลยโหบ้านนี้ของดีแต่เล่นเม้นโคตรเสียดายเลยตอนเนี้ย คนนี้แม่งเก่งว่ะ แม่งโยกได้ดีเลยอะตาเนี้ย คนนี้โยกได้ดีมากจริงๆ โหแพ้ว่ะผมสู้เขาไม่ได้นะ คือผมบอกเลยนะผมแพ้เพราะว่าเขาโยกดีนะตาเนี้ย เขาโยกดีมากครับจริงๆผมเสียเหลี่ยมเขาเลยนะตาเนี้ย จังหวะนี้ผมเสียเหลี่ยมเขาจริงๆสู้ไม่ได้เลยครับ แสดงว่าคนนี้เขาเป็นคนที่โยกเสี้ยววินาทีนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องตั้งกระบวนทัพใหม่นะครับเวลาเจอเขานะ เจอเขาไปแล้วอาจจะอาจจะเจอเขาตอนหลัง ค่อยว่ากันอีกทีนึง เจอบ้านแรกแล้วโอกาสเจอบ้านนี้ บ้านนี้ เจอสองบ้านนี้ใช่ปะ สองบ้านนี้ ม้าทอยนาคอสลำหลัง ม้าทอยนาคอสลำหลังโอเค มานาคอสลำมา อุ๊ยโทษทีว่ะนะ โทษทีว่ะนะ โทษทีว่ะนะโอ้โหเรียบร้อยเลยอันนี้ ไม่แตกด้วยสิบห้าวิสิบห้าวิยัง ชิบหายแล้ว ไม่สิบห้าวิด้วยตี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  โอ้โหแพ้ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ผมแพ้ต่อเนื่องมา โอ้ย เสียดายว่ะทุกคนจังหวะมันเส้นจะแดงผ่าแปดนิดเดียวเองเกมเนี้ย โอ้ผมต้องคิดหนักแล้วว่ะทุกคนผมจะเล่นเล่นยอนหรือเล่นเทนดีวะเอางี้เดี๋ยวดูของชิ้นนี้ก่อนถ้าเกิด ถ้าเกิดชิ้นนี้มันเป็นมันเป็นแบบบัตรอัพดาวอาจจะเล่นเทนเพราะว่า เอาเทนศาสตร์ element น่าจะเก่งกว่าแล้วก็เทนศาสตร์ซ้ายศาสตร์ขวา จริงๆอยากเล่นยอนว่ะรอบเนี้ย นาคอสมันเยอะอะแล้วมีฉี่ด้วยเดี๋ยวรอดู ไกอาตัดเลือดเล่นยอนได้ไกอาตัดเลือดเล่นฉี่ได้เล่นได้หมดอะตอนนี้ผมได้หมดเลย โอ้ตานี้แอบตึงนิดนึงว่ะทุกคน อืมเราเล่นบีชใช่ไหม element เปิดลำแม่งก็เก่ง ไดโอฟกับสมุดเขียวกูต้องหยิบอะไรวะเนี่ยนึงนะครับ ไม่ต้องสืบไอ้เหี้ยตาเนี้ย บอกเลยครับว่าไม่ต้องสืบ ไม่ได้ว่ะเหี้ยต้องลงกิกซี่ไอสัตว์เกมเนี้ย ไม่ลงกิกซี่แตกเลย คนนี้แม่งโยกหลังชัวร์ ว่าแล้วแม่งการหลังเพียบเลยตอนนี้ เฮ้ยทำไมผมสู้ไม่ได้วะ ตัวผมไม่กากนะเนี่ย งง งงว่าทำไมไม่ไหวแค่นั้นเอง เออแค่งงเฉยว่าทำไมไม่ไหวครับ เนี่ยความเป็นจริงคือผมต้องไหวแบบแบบนี้เว้ยเนี่ย เนี่ยหมาเคียวผมเป็นไงโหดปะ โคตรโหดจริง เนี่ยยอนผมต้องเก็บไว้ด้วยเนี่ยจริงๆแล้วอะเผื่อยอนสาม จะได้เล่นยอน เพราะว่าเทลมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะรอบเนี้ย เนี่ยทอย เออจบ จบเลย ได้ทอยก็จบเลยครับ เคียวใส่หมึก ม้าใส่ทอย จบปะเกมนี้ นะทีนี้เราเป็นเรื่องแล้ว ทีนี้เราเป็นเรื่องแล้วได้เทนเนี่ย ทีนี้เราได้เรื่องเลยครับเกมนี้ เอ่อผมขอเป็นทอยให้ให้มันแล้วกันเกมนี้ผมขอแบบ ผมขอแบบมัธยัสถ์หน่อยแล้วกันนะผมที่ผมอยากจะให้เทนแม่งใส่ทอยไม่ใช่แล้วหรอกตัวมันสองดาวเว้ย พอตัวมันสองดาวแล้วอะผมว่ามัน ผมมองว่ามันต้องต้องการที่จะใช้ค่อนข้างเยอะกว่าไม่รู้นะ พอมันสองดาวแล้วผมว่ามันมันจำเป็นที่จะต้องใช้อ่ะเอ้ยโอ้โหเชี่ยแล้วกู เกมนี้ ตัน ตัน ตันอีกหมึกเปิด ชิปหายแล้วหมึกไม่เปิด ผมเกือบแตกอะเนี่ยทุกคนรู้ปะเนี่ยโอ้โหแม่งผมเกือบตาย โอ้โหจะเล่นยอนดีวะหรือเล่นเทลดีวะเฮียยอนมันก็เก่งเทลมันก็เก่งมันเก่งคนละแบบอะเกมเนี้ย โอ้ผมเลือก เฮียเอ้ยลืมนะ บ้านนี้แม่งไม่มีว่ะ โอ้แม่งไม่มีกันเต็มเลยนี่ไงไม่มีกันเหรอไม่มีกันเหรอ อะไม่มีกันใช่ไหม ไม่มีกันใช่ไหม ไม่มีกันใช่ไหม ไม่มีกันใช่ไหมนายแจ็คจัดให้เกมนี้ไม่มีกันใช่เปล่าเออ เฮ้ยผมคิดแผนใหม่ออกละ โบเคนให้ปลาไหล ตัดเลือดให้เทนกูบอกเลยดอกเนี้ยของแท้จริงๆ อุ้ยเชี่ยขยับตัวผิด โอ้โหชีวิตกูเปลี่ยนไหมแบบนี้ ขยับตัวผิดชีวิตเปลี่ยนไหมอะเกมเนี้ย สวยงามพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสิบ อย่างเอาอ่ะทุกคนม้าเคียวแม่งโคตรเก่งว่ะผมชอบว่ะม้าเคียวอ่ะ ม้าเคียวนี่เอาไว้จัดการยอนนะครับ ส่วนม้าทอยเอาไว้จัดการเทลต้องแยกแยะให้ออกนะตอนนี้ โอเคก็คงเหลือแค่บ้านแรกแล้วล่ะ โอ้โหยอนฉีแม่งมาสิเกมเนี้ยสนุกแน่ อันนึงนะยังไงเราก็ต้องหาตัวมากันให้ให้ให้เทลอยู่ดีถูกปะนาคอสมันมาเปิดลำกลาง ไม่มีใครมีทอยเหรอ จริงปะเฮียเกมนี้มันเลยเนี่ย โอ้ยไม่มีใครมีทอยอย่างนี้ก็มันดิ อย่างนี้มันที่สุดแล้วจริงๆโอ้โห โหดไปเป้า โหดไปมุ้ยอ่ะ โหเรียบร้อยเรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยครับหนึ่งหนึ่งตัวตัวครับเสื้อผ้าไม่เกี่ยว หลุดป้าโอ้โหแตกเลย สามสิบโอ้โหไม่ถึง โอ้โหนิดเดียวทุกคน มีคนกดยอมแพ้ไปคนหนึ่งเว้ย ทำไมอ่ะทำไมเขาถึงกดยอมอ่ะ ทำไมอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นเลือดเขาเลือดเขายี่สิบเก้าอยู่เลยหรือว่าคนนี้หรือว่าเขามาด้วยกันแล้วเขาบอกขอวัดกับผมหนึ่งหนึ่งวะ เกมเนี้ย หรอ เขาไม่มีตัดเลือดเขาสู้ผมไม่ได้เกมเนี้ยจริงๆ ผมว่า ว่าเกมนี้แม่งมีเงื่อนงำแล้ววะทุกคน เกมนี้แม่งมีเงื่อนงำแล้ว เขาคือเขาล่ำผมไม่เข้าผมมีไกอา ใช่ไหม เขาล่ำผมไม่เข้าแน่ๆเทนผมได้สัตว์ตัดเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ เทนผมได้สัตว์ตัดเลือดร้อยเปอร์เซ็นต์เขาไม่น่าจะจะทะลุทะลวงผมเข้ามาได้เลยแม้แต่น้อยนะเกมเนี้ย เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ อุ้ย ตายเกิดว่ะ คิดไม่ออกบอกหมึกได้ไหมเกมเนี้ย ทำตัวให้สองดาวให้หมดเว้ย ตอนเนี้ย โอเค ตอนนี้คือม้าเขามีทอย โอเคอันนี้คือที่ผมเข้าใจคือม้าเขามีทอยถูกไหม ม้าเขามีทอย โอเคก็เป็นก็เป็นม้าเขามาหาผมถูกไหมอ่าม้าเขามาหาผมแล้ว ทีนี้ไงต่อ เทนสักเข้ากลางอ่ะฮะ ก็เรียบร้อยดิ ก็เรียบร้อยดิรออะไรอ่ะเกมนี้ จะไปรอซ้อนอะไรครับเรียบร้อย โดน โดนพลังจิต ยืนนิ่งดิ <laughs> โดนพลังจิต เข้าใจว่าโดนสะกดจิตอ่ะให้ตึงอยู่กับที่อ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับเขาเรียกว่าพลังม้าเอ๋อนะ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ